หมายเด็ดของเราอาจไม่เด็ดเหมือนของใครเขา แต่สำหรับเราหมายนี้เด็ดแน่นอน พอเรามาถึงหมายเราก็ช่วยกันตั้งแคมป์ปักหลักเตรียมตกปลาในค่ำคืนนี้ หลายแรงแข็งขันช่วยกันคนละไม้คนละมือ เตรียมสถานที่และอุปกรณ์ คันเบ็ดที่ลงก็เกือบๆ50 คัน บาร์ตกปลาเราก็ไม่แยกนะคะ เอาบาร์เดียวกันนี่แหละค่ะ วางคันเบ็ดเรียงกันไปเลย มันอาจจะมีพันกันวุ่นวายในบางจังหวะ แต่เราก็ไม่สน เอามันบาร์เดียวกันนี่แหละ ตลอดค่ำคืนก็จะมีปลากด ปลากระมัง ปลาตะโกะเข้ามาเรื่อยๆ ส่วนมากจะเป็นปลาตะโกะซะส่วนใหญ่ ปลาก็ไม่ได้เข้าจัดมาก ไม่ได้เข้าถี่มาก มาห่างๆ แต่ไม่ถึงกับขนาดเงียบเหงา ไซส์ปลาที่ได้มายังไม่ใหญ่มาก ตัวยังไม่ถึงโล ยังไม่เจอใหญ่ๆนะคะ ตอนนี้อยู่กับบรรยากาศยามค่ำคืนที่เงียบสงบพร้อมกับฝูงปลาที่เข้ามากินเหยื่อติดเบ็ดของเรา มีปลาเข้ามากินเบ็ดเรื่อยๆทำให้พวกเราไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันเลยทีเดียว ราตรีนี้ยังอีกยาวไกล เหนื่อยเราไม่เหนื่อย เมื่อยเราไม่เมื่อย เราตกปลาไปเรื่อยๆตลอดค่ำคืนนี้ ลุย มาค่ะ มาดูบรรยากาศการตกปลาในค่ำคืนนี้ของพวกเรากันนะคะ เมื่อเวลาได้เดินทางมาถึงเที่ยงคืนของค่ำคืนนี้ และในวันนี้ก็เป็นวันเกิดของเรา ทีมงานมีเซอร์ไพรส์วันเกิดให้เราด้วย มีเค้กมาให้เราเป่ากลางเขื่อนป่าสักกันเลย โห ดีใจสุดๆ รู้สึกปลื้มปิ่มอบอุ่นหัวใจ ขอบคุณนะคะ ลุยตกปลาตลอดคืนยันสว่างเช้าอีกวัน พระอาทิตย์ขึ้นแสงแดดแยงตา มหกรรมรวมตัวคันเบ็ดวางเรียงรายกันอยู่ที่บาร์ ขอลุยต่อตีเหยื่อป้อนให้ปลาอีกวันนะคะ ช่วงเช้าปลาตะโกกยังคงเข้ามารับแขกอย่างต่อเนื่อง รู้สึกคึกคักคึกคืนในเช้าของวันใหม่ ไม่มีหงอยไม่มีเหงาค่ะ อยู่เฝ้าฐานกันยาวๆไป ปลายังคงกินต่อเนื่องมาจนถึงเที่ยงวัน ช่วงเวลานี้ปลากินห่างหน่อยนะคะ นานๆจะมาที แสงแดดที่ร้อนแรงก็ไม่สามารถทำลายความเซียนการตกปลาของพวกเราได้ พระอาทิตย์กำลังจะตกดินหมดเวลาการตกปลาของพวกเราในวันนี้กันแล้ว ผลงานของพวกเราได้กันเพียงเท่านี้ ไม่มากไปไม่น้อยไป ถือว่าได้ปลาแบบพอดีพอดีทริป1คืน1วันได้เรื่องราวและประสบการณ์มากมาย คุ้มค่ากับการเดินทางค่ะ มาตกปลาก็ได้ปลา ได้มานั่งมานอนมาเดินมากินอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ ได้มาอยู่กับน้าๆนักตกปลาได้รับมิตรภาพที่ดีๆ เป็นอีกทริปที่ได้ร่วมสร้างความทรงจำร่วมกัน พวกเรายังมีนัดทริปต่อไปอีกนะคะ โลกนี้มันกว้างออกไปหาเรื่องราวที่ดีๆ มาเป็นสตอรี่ให้ชีวิตกันนะคะ